สวัสดีครับ
ครับ
สวนอันหน้าหยังครับผม
นาไพวันครับ
หน้าไผ่วันเนาะ
ครับ
อยู่บ้านใดครับนี่
บางเกษตรหมู่8ครับ
บ้านเกษตรหมู่ที่ 8โอ้ปลูกเขาเอิ้นหอมหยังนี่ครับนี่
ครับ หอมแบ่งเฮานี่ครับ
หอมแบ่งเนาะ ปลูกตลอดปีอยู่บ่พี่
ก็ช่วง เดือนกันยามาครับ
กันยามา
แม่นฮอดได้เนี่ยปีใหม่แล้วเนี่ยเบิดล่ะ
อันนี้แม่นของเจ้าสุดเลยบ่นี่
แม่นครับจากผลสุด
จากประมาณจักไรครับ
ตัวนี้ไร่กว่า
ไรกลัว
ครับ
อ๋ออันนี้คือสิลกไปขาย
แม่นครับ
ขายเองบ่ครับ
ขายเองครับ
เฮามีแผงอยู่ในอันนี้เนาะ
อยู่ในตลาดเชิญศรีเฮาครับ
โอ้แจ่มเลยเดี๋ยวนี้โลละแพงบ่ครับนี่
ผมนั่งขายเองโลละ25 บาทครับ
รับซื้อน้ำอยู่บ่นี่
บ่ครับบ่ได้รับมีแต่เฮ็ดผลผลิตอย่างเดียว
เฮ็ดไปขายเอง ก็คือ
ปลูกเองขายเอง
ปลูกผักหอมแบ่งนี่ ยามนี่เนาะบาดนี้ปลูกอีหยังอีกครับนี่
ครับผม ปลูกบวบต่อครับ
ปลูกบวบอยู่นี่บ่
แม่นครับเฮ็ดข้างขึ้น
ในพื้นที่หนึ่งไร่นี่
ครับไร่กว่า
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อน
มันมีแปลงนี่ก็แปลงหลังบ้าน
ครับ
กับอยู่หน้าบ้าน
โอ้
ครับ
บาดนี้ในพื้นที่ไร่หนึ่งนี่ปลูกไอ้หอมนี่ได้จักรอบครับ
ไอ้ทุกเทื่อนี่สองเทื่อสองรอบครับ
สองรอบอันนี้คือรอบแรกแม่นบ่
รอบแรกครับเพราะว่าปีนี้น้ำมันนานบกนะ ปีนี้อากาศบ่เป็นใจให้
ครับ ก็สิได้รอบเดียวบ่ปีนี้คาดว่า
แม่นครับนั่นเอากระหล่ำซับล่ะ
โอ้นี่บ่
ครับกระหล่ำดอกครับ
กะหล่ำดอกกับไอ้ต้นที่เราเห็นนี่คือต้นกะหล่ำบ่นี่
กระหล่ำดอกครับกับผักกาดขาว
โอ้ ครับ คุณครับพี่น้องจากพูนมาพุ่น
แม่น
จนฮอดนี่นะครับโอ้
พอม่วนเนี่ยเหมาให้เขาแล้ว
ครับ
10,000 กว่าบาทนี่
หมายถึงว่าบักต้นหอมบ่
แม่น
ที่อยู่ว่างนี่ไปหีบ่ครับ
แม่นครับเขาลกไปแล้วเขาลกสองมือแล้ว
ประมา ณ1 ใน 3ครับพี่น้อง
ครับ
1 ใน 3
มันนี่ตัวนี้
ได้หมื่น
ลกขายเอง
ครับ
ย่านเอาบ่ทัน
โอ้ <laughs> มันออกรุ่นเดียวกันเนาะ
แม่น
โอ
เพราะเวลาเขาปลูกเขาปลูกแค่สองมือแล้วเด้ครับ
้ ในไร่หนึ่งนี่
แม่นแต่ยามลกเขาลอกนี่
ครับ
มันหลายมือเลยครับ
คือมันบ่ได้พึบเดียวเนาะเพราะว่าเฮาขายไปเรื่อยๆครับผม
แม่นครับ เพราะว่าปีนี้ราคามันบ่ดี คือปีที่แล้วนี่ราคาเขาตีดินให้เรานี่โลละ 30-40มาว่าเขาเหมากันเลยไร่นี้
ครับ
70,000หรือ100,000แล้วแต่
ครับ
สภาพหอมเรา
เคยได้หลายสุดนี่จักบาทครับ
แสนกว่าบาท
ในพื้นที่หนึ่งไร่
แม่น
ในระยะเวลาปลูกจักเดือนครับ
ถ้า เฮาปลูกนี่ ถ้าต่ำสุดนี่อยู่35มื้อกับ30มื้อ
35 มื้อเคยได้ฮอดแสนหนึ่ง
ได้
สุดยอดครับโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะครับพี่น้อง
แต่ปีนี้คือขาดทุนบ่เว้าถึงเพราะว่าราคาหอมมันรวบลงเลย
<laughs> ครับก็พออยู่ได้ว่าซั่นเถาะ
แม่นแต่ว่า
เพราะว่า
เราบ่ได้รอบนี้เราก็คือเอากระหล่ำดอก
อืม
มันมีผล
ครับ
อันอยู่
คือในพื้นที่หนึ่งไร่นี่บ่ให้ว่างเลยว่าปลูกตลอด
แม่นครับ แม่น
ตลอดทั้งปี
อันนี้ข้างหัวผมกองอยู่น่ะ
โอ้ครับ
ไม้ไผ่
พู้นน่ะพี่น้องไม้ไผ่บักหลายข้ามบวบเดี๋ยวเทื่อหน้าสิมาถ่ายบักบวบ
ครับครับ
ขออนุญาตขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
087
087
457
457
3146
3146
ครับ
นะครับเพื่อเพิ่นอยากโทรมาสอบถามข้อมูล
ครับ
ไอ้30มื้อนี่ใส่ปุ๋ยจั่งใดนี่ครับนี่
ใส่ปุ๋ยรอบแรกก่อน รอบแรกนี่ มันขึ้นมาได้ค่านี่เราใส่รอบหนึ่ง
ครับ
บัดนี้เราก็พรวนดินพรวนดินแล้วประมาณ2มื้อ เราขี้ไก่ใส่แล้วเราเอาปุ๋ยใส่อีกรอบที่สามคือใส่แล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งคือถอนเลย
ครับผม
แม่น
ปุ๋ยสูตรใดนี่
ปุ๋ยนี่ส่วนมากผมมันแล้วแต่พื้นดินเนาะ
ครับ
ผมสิใส่สามต้นไม้
สูตรปุ๋ยอะครับ
สูตรไอ้15 15 5แม่น้สามต้นไม้
ห้าโอ ย ตัวสุดท้ายน้อยกว่าหมู่เพราะว่าเราบ่ต้องการนี่
แม่น บัดนี้มันสิมีอีกสูตรหนึ่งคือสูตรเร่งก็คือ30 00ช่วงสุดท้ายเลย
ช่วงสุดท้ายเลยบ่ 30 00นี่โอ้มัน
แม่นแม่น
เราบ่ต้องการหัวเราก็ใส่แบบนี้เนาะ
แม่นครับแม่น
สองสูตรนี้ว่าซั่นเถาะ
ครับ
แล้วก็มีขี้ไก่แกบเนาะพี่เนาะ
ขี้ไก่แกบครับขี้ไก่แนวอื่นผมบ่ค่อยได้ใส่ดอก
โรคอิหยังมีบ่ครับ
มันแล้วแต่ครับอันส่วนมากเราสิหว่านปูนขาวที่แรก
ครับ
ถ้าบ่หว่านปูนขาวคือตายตายหยังตายเป็นเหง้า
อืม ครับเงาเน่า
เออแม่น นี่คันมันสิมีปุ๋ยรองพื้นสอบละ100กว่าบาท
บัดนี้ ครับ
อยู่แสงสิริเรานี่ล่ะ
อืม
จั่งว่ารากมันยาวจั่งซี้
ครับโอ้ เป็นเม็ด100กว่าบาทเนาะ
ร้อย แต่กิน100กว่าบาทเดี๋ยวนี้ บ่ถึง300ดอกเฮ็ดได้200กว่าบาทนี่ล่ะ
ครับผม โอเคอันนี้ก็คือแบบดูแลบ่ยากครับพี่น้องแนวเบิ่งทรง
ครับบ่ หอมนี่มันเฮ็ดง่ายอยู่แต่ว่า
ขึ้น
อากาศปีนี้มันบ่เป็นใจ
ขึ้นอยู่กับ
ถ้าอากาศมันหนาวคือทุกปีเนาะ
ครับ ครับผม
ช่วงนี้มันได้ใส่แขนยาวแล้ว
เออ
ปีนี้บ่ได้ใส่ดอกบ่มีโอกาสแต่ว่าหอมมันได้ส่ำนี้
บ่มีโอกาส ก็เลย
ครับ
ตามจังหวะเวลาแล้วก็ช่วงของปีช่วงของราคานำ
แม่น แม่นแม่น
นะครับเนาะปีฟลุกก็ได้หลาย
แม่นคือว่าถามว่าลางคนเขาถามว่าเฮ็ดสวนได้บ่ เราตอบบ่ได้ตัวแผนนี่เพราะว่าเวลามันก็คือกันกับน้ำขึ้นน้ำลงแม่นบ่
ครับ ครับผม
เฮ็ดหยังก็ช่าง
แล้วแต่จังหวะมันเนาะ
แม่นถ้าจังหวะมันดีคือปีกายนี่บ่
นะครับ
มีไผอยากเฮ็ดหรอกนาอยากเฮ็ดแต่สวนนี่เออ
<chuckles> แต่ก็จะ <chuckles>
ผู้ลางคนเขาพื้นที่สูงเขาเฮ็ดได้ก่อนเรา
ครับ อืม
ราคาของเขาก็เหมาป่าละแสน
ครับคือช่วงเวลาที่เหมาะนี่พี่ว่าเดือนใดก่อนครับควรปลูกแล้ว
ปกติทุกปีผมขายนี่รอบที่สองแล้วเนี่ย
รอบที่สองแล้ว
อันนี้มันได้รอบแรก
ครับ
เพราะว่าน้ำหยังน้ำมันเต็มเบิดพื้นที่เราโครงการมาอยู่เบิดเด้เขาเพิ่นถมที่
อ๋อ ครับน้ำมันท่วม น้ำมันขังว่าซั่นน่ะน้ำมันบ่ระบายไปทางอื่น
แม่น ถ้าคือพื้นสูงๆคือเทิงๆพู้นเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันมาจั่งซี้ โอ๊ยหอมนี่แปลงนี่แปลงละ100กิโล100โลเราก็เอา คูณเทื่อละโล30บาท
ครับ
แปลงละ3,000
อืมสามแปลงหมื่น
10แปลงก็
ครับ
30,000 เป็นหยังสิบ่ได้เงินเป็นแสนแม่นบ่ล่ะผู้ลงทุนเขาเฮ็ดมันบ่แน่นอน
อ่า มันบ่แน่นอน
แม่นแต่ว่ายามไร่ก็คือได้
ครับโอเคนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ไพวันหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ